ตอนนี้ครูมีคอร์สออนไลน์ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ Line ID หรือเบอร์โทรตรงนี้ผ่านทางระบบ ID Line ได้ผ่านทาง Line นะครับ และระบบของครูก็เป็นราคาที่เรียกว่าเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็ลงเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนไปแบบโอ้โหแบบ ลง 3 เดือน 6 เดือนอะไรไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีระบบหลังบ้านไว้ดูแลผู้เรียนด้วยนะครับ แล้วก็มีคอร์สให้เลือกมากมายว่าจะเป็นอีเมลไม่ว่าจะเป็น grammar การปรับคำศัพท์การพูดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถติดต่อผ่าน Line ID ได้ครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีนะครับ การแปลอันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างกรณีเวลาเนี่ยนะครับ อันแรกเขาบอกว่า when I was 20 years old, my father one day spoke as follows นะครับ when ไอ้กรณีนี้มันมีเวลานะครับ มันมีเวลาก็คือบอกว่า one day นะครับ แต่กรณีเจอเวลาเงี้ยเรานำเวลาขึ้นข้างหน้ากับการแปลได้ก่อนเช่นกัน ก็คืออยู่มาวันหนึ่งนี่เราใช้งี้ แต่ถ้าเราไปแปลเรียงเนี่ยพอเราไปเจอเวลาเงี้ยก็จะทำให้การแปลเนี่ยมันครุขระได้นะครับ เมื่อ ข้าพเจ้านะครับโดยตัวผมเนี่ย อายุอันนี้นะครับจะแปลก็คือมีอายุอยู่อายุเนี่ยนะครับ 20 years old นะครับ old เสียงดีเนี่ยนะครับอายุ 20 ปี บิดานะครับอันนี้ father จะแปลว่าบิดาก็ได้ของผมเนี่ย spoke นะครับ พูดว่า as follow เราจะแปลว่าพูดตามอะไรอย่างงี้ไม่ได้ต้องพูดว่าเพราะในเนื้อหาตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ พ่อพูดกับลูก my son, your education is now completed เสียง ed เนี่ยนะครับ completed ลูกชายของพ่อเนี่ยพูดนะครับอันนี้คือพ่อเนี่ยพูดกับลูกจะมาพูดว่าลูกชายของฉันมันแปลก ต้องพูดว่าลูกรักเอ๋ย เนี่ยบริบทนี้น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับลูกรักเอ๋ยมันไม่มีคำว่ารักแต่บริบทมันต้องเป็นอย่างนี้ your education การศึกษาของเจ้า แทนที่จะพูดว่าการศึกษาของเธอ นะอาจจะพูดการศึกษาของเจ้าเนี่ย การศึกษาของเจ้าเนี่ยนะครับบัดนี้ นะครับ สำเร็จบริบูรณ์แล้วนี่ไงสำเร็จ และแล้วคำนี้แปล ed แปลว่าแล้วก็คือสำเร็จบริบูรณ์แล้ว ชนชั้น where the lower classes spoke English and the upper classes spoke French อันนี้ผิดนิดนึงนะครับ ที่ซึ่งเราจะไปแปลว่าชนชั้นต่ำ ชนชั้น ล่าง มันก็จะทำให้ ภาษาแปลนั้นมีอคติได้นะครับในเรื่องของ กฎหมายหรือในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ จึงน่าจะเพราะมันเป็นคนเยอะใช่ปะที่ซึ่งประชาชนโดยทั่วไป น่าจะแปลอย่างนี้มากกว่านะครับ คนโดยทั่วไปประชาชนโดยทั่วไป spoke English นะครับเสียง sh นะครับพูดภาษาอังกฤษ and the upper classes แล้วก็ชนชั้น สูงขึ้นไปเนี่ยนะครับ พูดภาษา French ฝรั่งเศส In the 14th centuries, English became dominant in Britain again. นะครับ อันนี้เขาจะกล่าวถึงในนะครับ หรืออาจจะแปลไปเลยว่าศตวรรษที่ 14นะไม่ต้องไปแปลในก็ได้นะครับ ศตวรรษที่ 14 English ภาษาอังกฤษ ถ้าเราไปแปลว่าภาษาอังกฤษนั้นกลายเป็น มีอิทธิพลมันก็แปลงนะบริเวณนี้นะครับ กลายเป็นมีอิทธิพล became dominant in Britain again ในอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง น่าจะแปลว่าภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ภาษามันก็ต้องพูดได้เนาะ ก็คือมีความแพร่หลาย เนี่ยอิทธิพลกลับกลายแปลว่าแพร่หลาย เพราะมันใช้ในการพูดก็ต้องพูดอย่างแพร่หลายเนี่ยมันจะบอกว่ามีอิทธิพลก็พูดแพร่หลายในเกาะอังกฤษ อังกฤษเป็นเกาะนะครับเขาใช้คำว่า Great Britain คือ in Britain again อีกครั้งหนึ่ง I shouted in his face, calling him a liar, so he punched me and gave me a black eye. อันเนี้ยนะครับ ฉันตะโกน ในหน้าไม่ได้ ต้องตะโกนใส่หน้านี่เห็นนะ ตะโกนใส่หน้า คอก็เรียก นะครับตะโกนใส่หน้าว่าอย่างนี้ไปเลยนะครับ เนี่ยคำนี้คอไม่ต้องเรียกว่าว่าไปเลยว่าเขาเนี่ยนะครับ เป็นอะไรเป็นคน liar คือคนโกหก เขาเลยคำนี้ไม่ได้แปลว่าดังนั้นเนี่ยน่าจะแปลว่าเลย เขาเลย punched me นะครับก็เลยต่อยฉัน และถ้าเราแปลว่าและ ให้ ตาที่ดำกับฉัน อันนี้มันไม่ได้เข้ากับภาษาไทยนะครับ ต่อยฉันเนี่ยจนเนี่ยเรียกกันง่ายๆเลยจน รวบหาเลยในภาษาไทยต้องใช้คำว่าจนตาเขียว ในภาษาฝรั่งเนี่ยเขาใช้คำว่าจนตา ดำ ต้องตาเขียวจึงจะถูกกว่าครับ วสันต์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ